ผมเขาบอกถ้าอยู่บ้านก็เด็กไม่มีอนาคตคนหนึ่งนะครับไม่รู้จะทำงานอะไรก็
ใช่ ครับ
งานแรกก็ล้างรถอะไรอยู่บ้าน
อืม
ไม่มีอะไรเลย แต่ก็มาได้ถึงจุดนี้มาได้ไกลมากครับมาได้ไกลมาก muaythai ล้วนๆครับพกไม่ได้เก่งไม่ได้ต่อยมวยเก่งอะไร
เพราะว่าล้วนเลย ครับ ชกไม่เก่ง
ชกไม่เก่งอะไรเลยนะแต่ว่า
อืม หา
คือ
มีประสบการณ์หาประสบการณ์ไปเรื่อย
ครับไม่เคยมีใครสอนผมเป็นครูมวยนะครับ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Akechanachai Kaewsamrit ครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสครับมานั่งคุยกับนักมวยไทยคนไทยอีกหนึ่งคนครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้อยู่ทำงานอยู่ที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้ครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยกับเขาไปสอบถามเขาฝากเพื่อนๆที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube และแฟนเพจ Akechanachai Kaewsamrit ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ก็วันนี้มาสัมภาษณ์แนะนำชื่อคนเลยอันดับแรก
ครับสวัสดีครับ Kru Yoo ครับซุปเปอร์ยู muaythai ครับ
ซุปเปอร์ยู muaythai
ครับผม
ก็สอบถามกันเลยประวัติชกมวยครั้งแรกชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกก็เป็นการชกมวยสมัครเล่นนะครับอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นการชกมวยสากลสมัครเล่น แล้วก็ต่อมาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่มาเรียนที่หัวหินครับ
ไหน เนาะโอ้
ก็ต่อยอยู่หัวหินครับ
อีสานไปภาคใต้
ไปหัวหินก่อนไปเรียนอยู่ที่หัวหิน
ไปไกลเหลือเกิน อ๋อ
แล้วก็ได้เริ่มต่อย muaythai ครับต่อย muaythai ตอนนั้นชื่อธงศักดิ์เล็กครับธงศักดิ์เล็กศิษย์พรเจริญ
ครับ ครั้งแรกใช่ไหม
ครับผมครั้งแรกต่อย muaythai
อายุประมาณเท่าไหร่
อายุตอนนั้น14ปีครับ
โอ้ทำไม
ต่อย muaythai 14ปีแล้ว 14ปีแล้ว
14 ปี แล้วเราเริ่มอะไรนะมวยสมัครเล่นอายุเท่าไหร่
อายุ12ครับแต่เป็นมวยสากลสมัครเล่นครับอายุ 12ต่อยมาแล้วก็พอ
อ๋อ อ๋อ
ออกจากโรงเรียนกีฬาแล้วก็มาอยู่ที่หัวหินครับผม
ไปอยู่หัวหินประมาณอายุ14
14ครับ
14เราใช้ชื่อมวยเลยนะลืมธง
ธงศักดิ์เล็กศิษย์พรเจริญ
ธงศักดิ์เล็กศิษย์พรเจริญ
ครับหัวหน้าค่ายก็พรเจริญธรรมชาติครับ
แล้ว
มวยชัยภูมิ
เอ้า คุณนี่ธรรมชาติเนี่ย
ครับทอธรรมชาติมวยเก่า
เคยได้ยินอยู่สอนใครสอน
ครูคนแรกไกรสุวิทย์ณพัทยา
ใครสุวิทย์เคยได้ยินอยู่
ครับเปิ้ลแกนหัวหินพี่เปิ้ลแกนหัวหินครับ
ใช่ เหรออ๋อ หลังจากนั้นไปอยู่อะไรนะประจวบ
ครับ
แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็หลังจากอยู่จากประจวบครับก็กลับไปอยู่พัทลุงครับแล้วก็เลิกต่อยมวยเลยเลิกต่อยมวย
เดี๋ยว ต้อง
10 16 17 18 19 เลิกต่อยมวยเลย
ครับ อืม เลิกแล้ว
เลิกต่อยมวย
ต้องเท้าความกันว่าบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษแต่ไปชกมวยภาคใต้
บ้านอยู่ศรีสะเกษ ครับ
ครับ
เพราะว่าแม่เป็นคนภาคใต้ครับ
อ๋อ เหรอ
ครับแม่เป็นคน
อ๋อพ่อคนศรีสะเกษแม่เป็นคนจังหวัดไหน
จังหวัดพัทลุงครับ
พัทลุง
พัทลุง
พัทลุงมีอะไร
รถถังรถถังครับรถถังเด็ดที่สุดแล้วครับ
อ๋อรถถังอยู่พัทลุง
ครับผม
<laughs> ชั่วโมงนี้รถถัง
ครับผม
ครับก็หลังจากนั้นไปไหนต่อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดทหารครับพอติดทหารก็
ติดทหาร
ติดทหารไปติดทหารอยู่
จับเลยสมัคร
สมัครครับสมัคร
สมัครอ๋อสมัคร
สมัครครับสมัครก็อยู่แค่6
อ๋อ
เดือนครับ6 เดือนเสร็จก็กลับมาอยู่หัวหินมาอยู่กับลูกพี่ครับลูกพี่เก่าเป็นฝรั่งชาวเดนมาร์กเขาเปิดยิมอยู่
ครับ
ของคาร์เตอร์ยิม
อืม
ก็เริ่มหัดเป็นครูมวยครับทีนี้
อ๋อ
เริ่มหัดเป็นครูมวยตอนอายุประมาณ21ปีครับเริ่มหัดเป็นครูมวยเริ่มจับเป้าให้ฝรั่งแล้วครับ
ครับ ก็ถือว่าหัดเริ่มหัดอายุยังน้อยนะเป็นครูมวยเนี่ย
ครับ
ก็คือชกมวยไม่กี่ปีเราก็เป็นครูมวยเลยใช่ไหม
ครับผมมาเป็นครูมวย21ก็กลับมาต่อยนะ 21ปีก็เริ่มกลับมาต่อยมวยแล้ว
เหรอ อืม
ก็ต่อยแถวแถวหัวหินแล้วทีนี้ก็ลูกพี่ก็มีเส้นสายส่งไปต่อยนอก
หัวหิน ไปต่อยนอกด้วย
ไปต่อยที่ฮังการี
ส่วนมาก ฮังการีประเทศฮังการี
ฮังการีครับ
อ๋อฮังการี
ฮังการี บูดาเปสต์
แล้วในประเทศไทยนี่เราได้ส่วนมากชกเวทีไหนกรุงเทพได้เคยมาชกไหม
กรุงเทพเคยไปชกที่ลุมพินีครั้งหนึ่งครับ
ลุมพินีเก่านู่นนะ
ลุมพินีใหม่ครับลุมพินีใหม่
เอาใหม่ด้วยนะ
ใหม่ครับเพราะว่าตอนนั้น ผมอายุ21ปี9ปีที่แล้วลุมพินีใหม่เปิดแล้ว
เพิ่งเปิด
เปิดเพิ่งเปิดใหม่แรกๆแรกๆก็
แรกๆใช่ไหมเออมา
เคยไปต่อยมวยเปิดหัวสากลให้เขาอยู่ครับ
อืมจากคนกองทัพเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
เปิดหัวไม่มันจะมีเขาจัดรายการ ของแสงมรกตนี่แหละแต่ว่าเขาจะมีลุมพินีมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วต้องมีมวยสากลเปิดใช่ใช่ครับ
อ่า ต้องมีมวยสากลชกก่อนอ๋อเหมือนคล้ายๆเอานักมวยสากลทีมชาติมาลงนวมเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ส่วนมากเนี่ยไปฝั่งไหนทวีปไหนมากสุดยุโรปไหม
ไปครั้งเดียวครับยุโรปไปครั้งเดียวไปครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมา
ครั้งเดียวอ๋อ
กลับจากภูเก็ตไปอยู่ภูเก็ตครับหลังจากอยู่ที่หัวหินได้2 ปีก็ไปอยู่ภูเก็ต
หัวหินอ๋อไปอยู่ภูเก็ตค่ายไหนครับ
ค่ายแรกที่ไปอยู่ภูเก็ตไฟท์คลับครับภูเก็ตไฟท์คลับ
ภูเก็ตไฟท์คลับ
สกัดเพชรแนะนำไปครับสกัดเพชร
สกัดเพชรอินแกนยิมอ๋อทุกวันนี้ก็มีอยู่ผมก็ติดตามไอจีเขาอยู่นะสกัดเพชรอินแกนยิมก็ถือว่ายอดมวยคนนึงสกัดเพชรอินแกนยิม
ยิงแกนเยี่ยม ครับผม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นอยู่2 ปี
อยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับประมาณปีหนึ่ง
ไฟเตอร์ครับ ปีหนึ่ง
ก็ได้ทำมวยเป็นมวยอาชีพแล้วครับเริ่มได้ทำเป็นมวยอาชีพ
ครับ
ก็มีมวยอาชีพหลายหลายคนที่นั่น
ใครมั่ง
ก็มีวอเตอร์กอนซาเลสที่ว่าต่อยกับรถถังที่ว่า ตัววิ่งอะครับไอตัววิ่งอะวิ่งดีๆอะที่ว่าวันรถถังแล้วก็จะมีโลโบ
อ๋อ โรเบิร์ตค่ายไหน
ภูเก็ตไฟท์คลับครับโลโบคาเจบ้าที่ว่าดังๆอยู่ช่วงนี้แล้วก็
อืม
เด็กๆที่ทำก็จะมีปืนกลสจโจ้งปาตีนตอนนี้ครับ
เป็นคนต่อสุรัต เขาต่อสุรัตไหมแต่ก่อนไม่ใช่คนละคน
ไม่ครับ สจโจ้งปาตีนแล้วก็น่ารัก
อ๋อ
น่ารักปประจักษ์เก่า
ก็ประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็จากนั้นไปไหนต่อลองเข้ามา
หลังจากนั้นก็ได้ทาบทามจาก ไทเกอร์ muaythai ครับ
ไทเกอร์มวยไทย
ไปทำอยู่ไทเกอร์มวยไทย
ก็อยู่ภูเก็ตนั่นแหละ
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆก็ขยับขยายไปไทเกอร์ได้2ปีไปอยู่2ปี
ครับ อืม ก็เหมือนว่าหาประสบการณ์การเป็นการเรียนการสอน
หาประสบการณ์ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วงนั้นภาษาได้ไหมอังกฤษ
ก็เริ่มก็ภาษาอังกฤษก็มีพื้นฐานตั้งแต่อยู่หัวหินอยู่แล้วครับ
ได้แล้ว ใช่ไหม
มีพื้นฐานอยู่หัวหินอยู่แล้ว
หัวหินก็อยู่ใกล้ค่าย อะไรนะเพชรเอกเพชรโทไหม
ใกล้ครับใกล้กันเลยครับใกล้กันเลยครับ
พี่เพชรเอกเพชรโทนะศิษย์เจ้าพ่อ
ครับศิษย์เจ้าพ่อ
ใกล้กัน
ครับผม
โอเคหลังจากอยู่ไทเกอร์มวยไทย2 ปีไปไหนต่อจากนั้น
ก็ move on มาเซี่ยงไฮ้ครับมาเซี่ยงไฮ้ครับ
move on มาเซี่ยงไฮ้ประมาณปีเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอาจารย์อยู่
ตอนนั้นมาเซี่ยงไฮ้อายุ28ครับอายุ 28 27 27 ย่าง 28อายุ30ครับ
28 ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย เหรอ
ครับ
อ๋อ27 28
27 28ประมาณนั้นครับ
ครับ
ก็มีคนทับทามมาก็มาอยู่
เพิ่งมากี่ปีเนี่ย
ที่ค่าย 4ปีเข้า4 ปีเข้าปีที่4ครับ
4 ปี ก็มาที่นี่เลย
ครับผมมาอยู่ที่นี่
มา นี่นะ
ที่นี่เลยครับตั้งแต่เปิดใหม่ๆเลยก็ครับ
อ๋อเดี๋ยว เลยใช่ไหม สักพักเราจะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆที่ติดตามดูครับว่ายิมอาจารย์ยูเป็นยังไงตอนนี้มา ฟังกันต่อประวัติมาอยู่นี่4 ปี
ครับ
ปีแรกเป็นไงบ้างครับ
ปีแรกก็สะดุดเลยครับ
สะดุดคือโควิด
ก็อยู่ได้3 เดือนก็โควิดเข้าครับการเข้าโควิดเลยแหละ
โควิด
แต่ก็พอมีนะอาจารย์พอมีสอนนะ
ใช่ไหม
พอมีสอนไม่ลำบากเลยครับอยู่ก็คือ
เขาเรียกว่าอะไรช่วงนั้นมันมีโควิดจริงแต่เขาผู้คนก็ยังออกมาเขาไม่ได้อยู่บ้านก็ถือว่ายังมีสอนใช่
ใช่เขาออกมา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 ซ้อม ก็มันก็หยุดไปเดือนเดียวมัน shutdown ไปเดือนเดียว
ใช่ใช่ช่วงนั้นเดือนเดียวแต่มันก็
เดือนเดียวเองครับ
ควบคุมอยู่ควบคุมห้ามออกบางคนก็ห้ามออกบางคนก็ออกได้ประมาณนั้น
ควบคุม ดีอยู่ครับ ครับผม
คนออกได้เขาก็มาเรียนมวย
ใช่ครับ
เหมือนกันผมก็เหมือนกัน หลังจากนั้นผ่านโควิดไปเดือนนั้นเป็นไงครับสถานการณ์ที่นี่
ก็ปกติครับก็เริ่มก็นั่นเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาจนมาสะดุดอีกทีนึงก็ปีที่แล้ว
ปกติกันมาปกติ อืม สะดุดอีก ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วประมาณต้นกุมภา
โอ้นั้นทุกคนเพราะมันเปิดประเทศเปิดประเทศแล้ว
ทุกคนเลยครับ เปิดประเทศเปิดประเทศ
แต่ระหว่าง
3 เดือน
ก่อนหน้านั้นก็มี เขาเรียกอะไร บางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดบางคนไม่ติดก็มาเรียนแต่ต้องอะไรนะ
ครับผม ต้องป้องกันครับป้องกันแล้วก็มีการเช็คโค้ดเช็คอะไร
ป้องกันป้องกันคือใส่ ใช่ไหมตรวจ
ครับผม
จมูกตรวจน้ำลาย แล้วก็ใส่แมส
ครับผม
การเรียนการสอน ก็ถึงปัจจุบัน4 ปีแล้ว
4 ปีครับเข้าปีที่สี่แล้วครับ
สี่ 4 ปีคิดว่าความรู้สึกใน4 ปีนั้นมีประสบการณ์แบบจะแนะนำอะไรก็พูดได้นะ
ก็ถ้ามา
ความรู้สึกอะความรู้สึก 4ปี
ถ้าเป็นผมนะถ้าคนมาอยู่รู้จักเก็บจากออมนะครับมีเงินเหลือใช้ครับเพราะว่าที่นี่
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงก็ถ้าไม่ออกไปไหนก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรแน่นอนเลยครับเพราะว่า
ครับ
เราจะมี
เขาเรียกว่าสวัสดิการ
สวัสดิการ สวัสดิการดีครับบ้านค่าบ้านค่าไฟฟรี
คือ บ้านฟรีค่าไฟค่าน้ำก็ฟรี
น้ำไฟฟรีครับผม
แล้วก็มายิมก็มีแอร์ฟรี
มีแอร์ฟรีครับไม่ร้อนครับไม่ค่อยร้อนทำงานห้องแอร์ครับ
แต่ส่วนมากค่าอาหารเช้ากลางวันเย็นเราก็ ออกเองกินเองปกติอยู่แล้ว
ครับออกเองแต่ก่อน เจ้านายเขาจะจัดการให้เลยนะค่าอาหารเราจะกินอะไรเขาจะมีบัตรแต่ว่าผมบอกว่าเปลี่ยนเป็นเงินเดือนดีกว่าเพราะว่าข้าวผมไปกลับบ้านทำกินเองมันถูกปากกว่าครับ
ครับ อืมเพราะ ใช่ ใช่ใช่เพราะ แล้วมันก็บัตรเราก็อาหารจีนนะอย่างว่า
อาหารจีนอาหารจีน
น้ำมันมาก่อนอันดับแรกครับ
น้ำมันมาก่อน
<laughs> ไม่ว่าจะทำอะไรประเทศจีนเขาจะเทน้ำมันใส่ลงไปก่อน
ครับราดน้ำมัน
ต้มเคยเห็นไหมต้มอะใส่น้ำมันก่อน
ไปดูก๋วยเตี๋ยวเลยครับไปดูก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็ใส่น้ำมันก่อน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำมัน
แปลกมากจากนั้นก็ มาถึงปัจจุบัน
ครับผม
เป็นไงครับลูกศิษย์ตอนนี้
ลูกศิษย์ก็มีพอประปรายครับ
เดี๋ยว
ก็ขาประจำก็ยังพอมีแต่ขาจรก็เริ่มน้อยครับเพราะว่า ช่วงนี้ยิมมันเยอะด้วยครับยิมมันเยอะ
ใช่เปิดใหม่เยอะ
ยิมเปิดใหม่เยอะ
ถือว่าปกติ มันมีช่วง low season high season
ใช่ใช่ช่วงนี้มีนะช่วงนี้ผมเยอะเยอะอยู่ มันจะมีช่วง low ช่วง
เออเดี๋ยวลืมถามมันชื่อยิมชื่ออะไร
high ชื่อยิมแต่ก่อนเป็นชื่อฟาบิโอบิสตอนครับเพราะว่าแต่ก่อนเจ้าของเขามีดีลกับ นัก BJJ
อ่า
บราซิเลียนหลงซูเพราะว่าเขามีสายดำเขาชื่อฟาบิโอแต่ก่อน
ครับ อ่า
ทีนี้พอฟาบิโอเขาเกิดปัญหาเขาอยู่ได้ประมาณ2 ปีเขาก็ต้องกลับประเทศเขาครับก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อยิม
กับประเทศ นั้นก็ เป็นชื่อยิม
ตอนนี้เป็น SJ SJ MMA
ละกระสอบนะใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ SKT นี่เอ CSK นี่คือผู้สนับสนุนอยู่ครับเป็นผู้สนับสนุน
อ๋อ มันชื่ออะไรนะชื่อยิม
SJ
SJ แปลว่าอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน
SJ
มี คำยาวไหมเออ
เอาคำยาวคำยาวก็คือชื่อเต็มก็เป็น
ชื่อเต็มไหมชื่อเต็มชื่อเต็ม
S คือ เชอรี่เจคือเจนี่คือชื่อลูกสาวของเจ้านายเขาเป็นลูกแฝดเขาใช้ชื่อลูกสองคนเขามานั่นครับ
อ่า อ๋อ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  ลูก ตั้งชื่อยิมอ๋อก็ประมาณนี้
ใช่ใช่เอาลูกสองคนมาใส่
ก็คือเจ้าของค่ายหรือว่าหัวหน้าค่ายเป็นคนจีน
คนจีนครับคนจีน
อืม ก็โอเค
ครับผม
ถึง มีอะไรฝากถึงอะไรคนดูไหมเกี่ยวกับ muaythai เกี่ยวกับประสบการณ์ว่า สามารถ ซ้อมมวยชกมวยแล้วก็เรียนไปที่นี่ต้องการครูสมมุติต้องการไหมอนาคต
อนาคตก็
ถ้าอนาคตต้องการก็
ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อครับติดต่อไป
ติดต่อเฟซ ก็เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้เฟซอาจารย์ยู
ก็อยากฝากนะครับอาชีพการคำว่ามวยไม่ใช่แค่ต่อยตีครับอาชีพมวยมันเป็นอาชีพจริงๆนะครับผม
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงผมเขาบอกถ้าอยู่บ้านก็เด็กไม่มีอนาคตคนหนึ่งนะครับไม่รู้จะทำงานอะไรก็
ใช่ ครับ
งานแรกก็ล้างรถอะไรอยู่บ้าน
อืม
ไม่มีอะไรเลยแต่ก็มาได้ถึงจุดนี้มาได้ไกลมากครับมาได้ไกลมากเลย
เพราะว่า มาถึงจุดนี้เพราะว่า muaythai ล้วนๆเลย
muaythai ล้วนๆครับพบไม่ได้เก่งไม่ได้ต่อยมวยเก่งอะไร
ครับ ชกไม่เก่ง
ชกไม่เก่งอะไรเลยนะครับแต่ว่า
อืม หา
คือ
มีประสบการณ์หาประสบการณ์ไปเรื่อย
ครับไม่เคยมีใครสอนผมเป็นครูมวยนะครับ
ๆครับ
เราต้องสอนตัวเองต้องเรียนรู้
อืมใช่ อันนี้ถือว่าดี
ลักจำเอาครับทักลักจำเอาเราเจอกับพี่ที่มีประสบการณ์มีอะไรแล้วก็แอบดู
ครับ อันนี้ ครับ ใช่
แอบศึกษาแล้วก็เอามาใช้
อืม
ครับกลายเป็นอาชีพ
อันนี้
ทำงานมา 8 ปีแล้วอาชีพมวยอาชีพครูมวย8 ปีแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าสร้างด้วยลำแข้งของตัวเองล้วนๆเลย
ลำแข้งตัวเองครับไม่มีใครมาสอนเราได้เลยครับ
ครับผม
วิชาครูมวยเนี่ยมันต้องสอนตัวเองนะ
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
เหมือนมวยสมัยก่อนใช่ไหมมวยสมัยก่อนเขาก็ไม่มีค่ายมวยไม่มีครูนะเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับครับ
รุ่นแรกๆวันนี้ก็ประมาณนี้ story หรือว่าประวัติอาจารย์ยู ชื่อมวยชื่อทอะไร
ธงศักดิ์เล็กครับ
ธงศักดิ์เล็กครับผม
ได้ชื่อมาจากพี่ ไอพี่ธงชัย
ธงชัย
ธงชัยเกียรติประพัฒน์มวยปูนเสือพอดีช่วงนั้นไปอยู่หัวหินเขามาจับมาสอนผมอยู่เขาก็จับเป้าจับอะไรให้เขาก็เลยให้ใช้ชื่อ
อ๋อ จับเป้า อ๋อเราก็ ธงศักดิ์เล็ก
ธงศักดิ์เล็กเลยครับ
ครับก็ประมาณนี้มีอะไรจะฝากอีกไหมฝากไม่มีก็ฝาก
ไม่มีแล้วครับเลยครับ
Facebook ได้นะ
ครับฝาก Facebook ครับ Kru Yoo muaythai นะครับเข้าไปภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
KRU
KRU แล้วก็มวยไทย
YOO YOO
KRUYOO ครูยูครูโย
ครับแล้วก็ muaythai เลยครับ Kru Yoo muaythai
ครูโยมวยไทยก็
Kru Yoo muaythai
วันนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับครูโยขอบคุณครับก็
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์เม้งด้วยครับ
ฝากเพื่อนๆครับที่รับชมอยู่ก็สามารถติดตามในช่อง YouTube และแฟนเพจเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์ไว้พบกันโอกาสหน้าว่าเราจะไปนั่งคุยกับใครที่ไหนในเซี่ยงไฮ้นะครับตอนนี้เราอยู่ในเซี่ยงไฮ้เราจะไปถ้ามีโอกาสเราจะไปสัมภาษณ์และนั่งคุยกับครูมวยทุกคน ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามทุกท่านไว้พบกันโอกาสหน้า สักครู่เราจะไปดูบรรยากาศในยิมกันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ